เมียเต๋าสมชายเคลื่อนไหวแล้วหลังมีภาพสามีจุ๊บหญิงสาวคนอื่น ก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปของดารานักร้องหนุ่มยุค เก้าสิบ อย่างเต๋าสมชาย ที่มีการจุ๊บปากหอมแก้มและกอดคอกับผู้หญิงสาวสวยที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ขณะที่เต๋าสมชายนั้นไปเล่นคอนเสิร์ตที่นั่น งานนี้เลยทำให้หลายคนนั้นต่างก็ตกใจแล้วก็สงสัยว่าหญิงสาวที่เต๋าจุ๊บนั้นเป็นใคร ทำไมต้องจุ๊บปากกัน และภรรยาของเต๋าไปไหน จึงทำให้เกิดเป็นประเด็น และหลายคนต่างก็จับตามองในความสัมพันธ์ของเต๋าและยุ้ยอัฐมาศขึ้นมาทันทีค่ะซึ่งในโซเชียลของคุณแม่ยุ้ยก็ได้เคลื่อนไหวแล้วเช่นกัน โดยได้โพสต์ภาพผ่านทาง ไอ จี Story เป็นภาพที่ช่วยสามีโปรโมทคอนเสิร์ต ส่วนทางด้านเต๋าสมชายเองก็ได้มีการรีโพสต์ ไอ จี Story ของเพื่อน ขณะที่ไปทำกิจกรรมด้วยกัน ซึ่งทุกอย่างก็ยังคงดูปกติดีค่ะและประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามองว่าอาจจะส่อแววขาเตียงหักหรือไม่ ทางด้านแม่ยุ้ยเองก็ได้สยบข่าวลือนี้ด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ และหญิงสาวในคลิปดังกล่าวอาจจะเป็นคนรู้จักกันก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอให้เต๋าสมชายออกมาตอบเองอีกครั้งจะดีกว่าค่ะ